ใกล้จะได้กลับบ้านเนาะคงจะสบายใจ เป็นยังไงล่ะมาปฏิบัติ จิตใจของเราเปลี่ยนบ้างอยู่ไหม อัคคาตโลตถาคตา ตถาคตเป็นแต่ผู้บอก พระพุทธเจ้าเพียงแต่ชี้แนะแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ผู้มุ่งปฏิบัติมีแต่ทำตาม ทำตามพระพุทธเจ้าสอน ในภาวนา อานาปานสติ มีสติ ทุกลมเข้าออก ทำให้มากเจริญให้มากนะ ข้อเปรียบเทียบอันหนึ่ง แม้กับไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่มันแห้งสนิท ภาคจาก ชุ่มชื้นมา มันแห้งสนิทดี ท่านว่านี่ไฟอยู่ที่นี่ ชี้ไฟอยู่ที่ไม้ไผ่ แต่ว่าคนมองเผินๆดูแล้วก็ไม่มีไฟอะไร คือเอาไม้ไผ่ไปชี้กันนั่นแหละ ถ้ากำลังไม่พอมันก็ไม่เกิดไฟความร้อนไม่พอ ชี้ไปชี้มาบางคนก็โอ้เหนื่อย ขี้เกียจก็ทิ้งมันก็ไม่เกิดไฟ ผู้ขยันหมั่นเพียรชี้อยู่อย่างนั้นแหละ ใช้กำลัง ความร้อนมันพอ พลังพอมัน เกิดควันเกิด ไฟ เป็นไฟทีนี้ เอามาใช้ประโยชน์ได้ การประพฤติปฏิบัติท่านเปรียบเทียบก็เหมือนกัน ผู้มีความขยันหมั่นเพียร ตามประวัติสาวกของพระพุทธเจ้าสาวิกา ได้รับฟังธรรมพระพุทธเจ้า ไปเจริญ คือทำให้มากเจริญให้มาก ตามประวัติบางท่านบางองค์ เดินจงกรมจนเท้าแตก เดินไม่ไหวก็คุกเข่าเดินต่ออีก ถึงขนาดนั้น แม้ประวัติของพระพุทธองค์ก็เหมือนกัน บำเพ็ญเพียร อยู่6 ปี ไม่ละไม่ท้อถอย คืนบำเพ็ญเดือน6ตะวันอัสลงคตคือรับ ขอบฟ้าอธิษฐานว่าตามประวัตินะ แม้หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่ เลือดเนื้อจะเหี่ยดแห้งไปก็ตามที ถ้าไม่ได้บรรลุ คุณธรรมอันพิเศษไม่ยอมลุกจากที่นี่ ความภาคเพียรของพระพุทธองค์ สู้ กับอารมณ์ทั้งหลายนั้นเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจ ธรรมาธิษฐานบุคลาธิษฐานเปรียบเทียบ <laughs> นางราคะนางตัณหานางอรดี นางราคะอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าพิจารณาดูแล้วก็อยู่ที่เรานั่นแหละ ราคะความใคร่ความกำหนัดความพอใจ ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละแล้ว ราคะความใคร่ความกำหนัดความยินดีพอใจ พระพุทธองค์ก็ทรง ต่อสู้กับมารทั้งหลายแล้วเนี่ยเรียกว่ามารลูกสาวพญามารหรือลูกชายพญามาร มารแปลว่าผู้ใจบาป ไม่กรุณาปาณีใครมารนี่ ท่านเปรียบ เสมือนว่านายพราน นายพราน ไปดักนกหลักสัตว์นั่นแหละ ไม่กรุณาปาณีของสัตว์ถ้าติดบ่วงแล้วก็มีแต่ฆ่าท่าเดียว มารทั้งหลายก็เหมือนกันนั่น ถ้าเราไปติดบ่วงเขาล่ะ เจ้าของบ่วงคือใคร เจ้าของบ่วงคือตัวทุกข์ จะเอาไปทำตามมารนะ ตัวมันทุกข์เกิดขึ้น ไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกใครละ ถ้าไปทำเหตุที่มันเกิดทุกข์ขึ้นนางราคะ นางตัณหาความทะเยอทะยานอยากตัณหา นัตถิตัณหาสมานัตถีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี พระจิตท่านตรัสไว้ ความอยากของมนุษย์ ไม่มีที่สิ้นที่สุด แต่ น้ำมหาสมุทรยังก็มีที่สิ้นที่สุดมีฝั่งมีเขต มีแดนอยู่ ความอยากของมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นอีกไม่มีขอบไม่มีเขตนะ ถ้าอยากมากมันก็มีความโลภความ สารพัดอย่างละ เป็นไป ทำให้ทุกข์เกิด นางเราดีบอกอยากดีอยากมีอยากเป็นแข่งขันอะไรกันอะไรความอยากดี เกิด ขึ้นหลายอย่างไง พระพุทธองค์ก็ทรง เอาชนะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยได้ ตามประวัติ นางราคะนางตัณหานางอรดี เรียกว่าลูกสาวพญามารลูกชายพญามารก็เหมือนกัน ถ้าเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้จิตใจก็สงบ จิตใจน้ำใจของมนุษย์ถ้าเปรียบเทียบกับแม่น้ำน้ำที่สะอาด เกิดมาที่แรกสะอาดผ่องใสจิตใจแต่ว่า ถืออะไรมาครอบงำจริงทั้งหลายเหล่านี้เดี๋ยวมาครอบงำทำให้ขุ่นมัว เรียกว่าน้ำขุ่น น้ำจิตน้ำใจมันก็ขุ่นเหมือนกันนะที่กิเลสเข้ามา ครอบงำจิต บางสิ่งได้ตามปรารถนาก็ดีใจ บางสิ่งไม่ได้ตามปรารถนาก็เสียใจ มันก็อยู่อย่างนี้แหละข้ามไปข้ามมามีดีใจมีเสียใจ มีอารมณ์สุขและก็อารมณ์ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ สิ่งที่ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ได้อยู่ ส่วนมากก็อยู่ในสิ่งเหล่านี้แหละ มีหัวเราะมีร้องไห้มีดีใจมีเสียใจ ไม่มีอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์เปลี่ยนอยู่อย่างนี้แหละ ท่านจึงให้รู้ ที่เป็นกลางๆเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ปฏิบัติ ทำสมาธิ สมาธิหมายถึง ความตั้งใจมั่นนะ สมาธิความตั้งใจมั่นเลย จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะลืมตาหลับตาก็แล้วแต่ จิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ ดูอารมณ์ดูมันเกิดขึ้น ชอบใจก็ดูมันไปไม่ชอบใจก็ดูมันไป ดีใจก็ดูมันไม่เสียใจก็ดูมัน เรียกว่าเป็นคนดู นั่งดูอยู่ ตั้งมั่นอยู่นะ ไม่หลงไหลในอารมณ์ ไม่มัวเมาในอารมณ์ไม่เพลิดเพลินในอารมณ์ ไม่หลงไหลในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหล ไม่มัวเมาในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา ไม่เพลิดเพลินในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความเพลิดเพลิน ส่วนเราใจของเรานั้นส่วนมากนะ ถ้าอารมณ์ดีก็ดีใจ หัวเราะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ร้องไห้ใช่ไหม เสียใจโศกเศร้าลำไรลำพัน ทุกกายทุกใจคับแค้นใจ สายโซ่ของมัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านว่าล้วนแล้วแต่ เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังคือไม่เที่ยงแหละอารมณ์สุขมันก็ไม่เที่ยง อารมณ์ทุกข์มันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นมันก็ดับไป ดีใจมันก็ไม่เที่ยง เสียใจมันก็ไม่เที่ยง ชอบใจมันก็ไม่เที่ยงไม่ชอบใจมันก็ไม่เที่ยงมันเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าใจเป็นสมาธิก็ดูมันแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละอะไรอะไรแค่นั้น มันดีไปกว่านั้นก็ไม่มี เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ นะ เรียกว่า มีสมาธิ จิตใจของเรามันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในอารมณ์นั้นแหละ เรามาฝึกสมาธิ คือมาทำกำลังใจ ให้ใจมีกำลัง พลังทางใจ นั่นแหละต่อต้านอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้แหละ ถ้าคนไหนจิตใจอ่อนแอ ก็แพ้อารมณ์ นะเรียกว่าแพ้เขาละ ยอมแพ้ จิตใจไม่เป็นอิสระ นั่น ไปที่ไหนเราก็ทำหน้าที่ของเรานั่นแหละ คนอื่นไม่ทำเราก็ทำ นั่นแหละเห็นว่าเป็นประโยชน์ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ รักตัวกลัวบาปท่านว่า นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความรักอื่น เสมอด้วยตนไม่มี รักตัวเองนี่แหละเป็นที่สุดไง อย่าไปรักคนนู้นคนนี้ พึ่งเขาไม่ได้หรอกรักก็ดีบางทีนะ ถ้าไปรักเขาบางทีเขาไม่รักเขาทิ้งก็ได้ เขาไม่ชอบ แต่ใจคนอื่นนะ พระพุทธเจ้าให้ใจตัวเองรักตัวเอง อย่าทิ้งตัวเอง รักตัวกลัวบาปกินไหนเป็นบาป เป็นอกุศลธรรมเว้นห่าง พยายาม เพียรทำคุณงามความดี ตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราทำดี ความสงบระงับ เกิดมีเอง ยังไม่สงบมันก็จะสงบเพราะเหตุเป็นเรื่อง รักษากายวาจาใจเรียบร้อย เรียบร้อยดีไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีโทษ กายก็ไม่มีโทษวาจาก็ไม่มีโทษจิตใจก็ไม่มีโทษนะ โทษไม่มี จิตใจของเราสะอาดผ่องใสสงบระงับสติปัญญาก็เกิดขึ้น รู้จักบาปโอ้สิ่งนี้เป็นบาปเราก็รู้ รู้จักบุญ สิ่งนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตน ประโยชน์หมู่ประโยชน์คณะ ประโยชน์เทศชาติบ้านเมืองนั่นแหละทำประโยชน์ใช่ไหม เราเสียสละปัจจัยเงินทอง ช่วยกันสร้างถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาโบราณว่า ยกยอ ขาคนแก่ขาผู้เฒ่า คือคนแก่ เป็นผู้มีสติมีปัญญาเป็นผู้นำมันยกย่องท่านเป็นชี้แนะนะ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละสถานที่ก็มีผู้นำ คนแก่มีประสบการณ์มาก่อน รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จัก สุขรู้จักทุกข์นะ ท่านมีประสบการณ์มาก่อนคนแก่ ก็ควรยกย่องแล้วยกยอ คนแก่ไม่รู้ถูกไม่รู้หมิ่นท่าน เห็นว่าคนแก่แล้วก็ไปเชื่อคนแก่นะ ท่านผ่านโลก มาก่อนเรานะคนแก่นะ โบราณจึงพูดว่าอย่ามองข้ามคนแก่นะ ส่วนมากมองข้ามเนาะ หนุ่มเจ้านี่ มองข้ามคนแก่ไป คนแก่นั่งอยู่ข้างหน้าก็ไม่ค่อยเห็นดอก เห็นคนหนุ่มนุ่ย นั่งข้างหน้าอยู่ห่างก็ว่ามองข้ามไปเห็นแต่คนหนุ่มคนสาวนั่นแหละ มองข้ามไป ไม่เห็นคนแก่ คนแก่อยู่ที่ไหนล่ะ โอ้คนแก่ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละไม่ใช่อยู่ที่อื่นไกล เราลืมคิดไปนะ ไม่ได้คิด เห็นแต่ว่าคนโน้นแก่คนนี้แก่มองข้ามท่านไป ไม่ได้มองมาหาตัวของเรา คนแก่มาจากไหนมาแต่จากคนหนุ่มนั่นแหละ คนหนุ่มคนสาวนั่นแหละคนแก่ใช่ไหม นานๆไปก็เหมือนกันนั่นแหละ คนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว คนคนเดียวกันนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าเรียกหาเอาแต่คนหนุ่มคนสาวนะ คนแก่ไม่ต้องการ ถ้ามีความเกิดเดินก็จะเกิดขึ้นมาแก่ เจ็บ ตายขึ้นมานั่นแหละ ท่านตรัสไว้เกิดแก่เจ็บตาย ไปไม่พ้น นี้ไม่บิด นั่นแหละทุกรูปทุกนามเป็นอย่างนั้นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เกิดแก่เจ็บตาย ให้พิจารณา สังขารทั้งหลาย บายะธัมมาสังขาราสังขารคือร่างกายนี่แหละ มีความเสื่อม ความสิ้น ความสลาย ในที่สุด อัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทเถิด ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ประมาทเนี่ยมุ่ง สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆนั่นแหละ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เที่ยงเห็นไหม ปู่ย่าตายายของเราเป็นยังไงมาจากไหนไปไหน นั่นแหละเราก็เหมือนกัน อาตมาไปมาเลเซียครั้งหนึ่งโยมเขาถามนะ ไปที่อยู่ป่าช้านะข้างภูเขานะ หลุมเยอะๆนั่น มันมีเจดีย์นั่น ไปปฏิบัติธรรมกันนี่ มีโยมคนหนึ่งว่า หลวงพ่อเราจะไม่ตายหรือ โอ้ตายหมดนั่นแหละอาตมาว่า นี่เห็นหลุมศพทั้งหลายทั้งปวงไง อ้อมภูเขาอยู่ นี่เกิดมาไม่เหลือแล้วว่า ใครไม่อยากตายก็ไม่เกิด ถ้าเกิดมาก็ตายหมดเนี่ย เกิดแก่เจ็บตาย นี่เป็นอะไรไม่พ้นทำยังไง นั่นแหละไม่ประมาทนะไม่ประมาทอย่างเดียวนั่นแหละ เป็นผู้ไม่ประมาทนะทำอะไรก็ทำให้มันดีนั่นแหละพระพุทธเจ้าสอน ในเมื่อเรามีชีวิตความเป็นอยู่ โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของของตนว่า จำต้องละสิ่งทั้งปวงไป ที่สุดนะ มีอะไรก็ทิ้งหมด สังขารร่างกายอันนี้ก็ทิ้งหมด ก็ของเงินทองตึก รางว่าช่อง ทิ้งหมดแต่ว่า ในเมื่อมีชีวิตนี้อะไรเป็นประโยชน์สร้างให้เป็นประโยชน์เท่านั้นนะ ทำให้เป็นประโยชน์ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะ อยู่ด้วยความสงบระงับเนี่ย รู้จักประโยชน์ ตนประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์หมู่ประโยชน์คณะนะ อยากให้เกิดให้มีขึ้น จิตใจของเราก็เหมือนกันแหละ คือมาปฏิบัติคือทำให้เกิดให้มีขึ้นนั่นแหละไม่ใช่อื่นไกล มันวุ่นวายก็ทำให้มันเกิดให้มีขึ้นในจิตในใจของเรา เป็นที่พึ่งทางใจให้มา ถ้าจิตใจของเรามีความสงบระงับก็มีเกาะ เรียกว่ามีเกาะเป็นที่พึ่ง นั่นแหละ แม้ก็เรามีบ้านนะ บ้านเราทำดีแล้ว มีมุงดีแล้ว ฝาแอมดีแล้ว ฝนตกมาเราก็อยู่สบายใช่ไหมไม่เดือดร้อน เพราะว่าเราทำดีแล้ว ลมมาเราก็อยู่สบายเพราะอะไร แอมฝาแอมดีแล้วมีสิ่งที่กำบังดีแล้ว คุณธรรมความดีทั้งหลายก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าทำดีท่านตรัสไว้ ทำอะไรก็ทำให้มันดีนะจิตใจของเรามีความสงบระงับ พึ่งคุณงามความดีของเรานั่นเดี๋ยวพึ่งบุญ บุญญาโลกัจจมิงปฏิทาโหติปานินันติท่านตรัสไว้ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมานะ มีบุญวาสนา คุณงามความดีเกิดมา อยู่ดีกินดีมีความผาสุก มีสติมีปัญญาดีนั่น เพราะอะไรเพราะบุญนั่นแหละบุญคุณงามความดี ท่านจึงว่าอย่าประมาทนั่นแหละ มาเทนะสัมปาเททะ ท่านทั้งหลายจงอย่าความไม่ประมาทแต่ละวันแต่ละวินาทีนี่แหละ สร้างคุณงามความดีเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้มันดี สุขโต เป็นผู้ไปดีท่านว่า ไปอยู่ที่ไหนก็ไปทำดีที่นั้นแหละ อยู่ในวัดวาอาวาสทำให้ดีทำสะอาดดูแลความสะอาดทำให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ ไปอยู่ในแม่น้ำมันที่ไหนก็ทำให้มันดีหมดนั่นแหละเดี๋ยวสุขโตเป็นผู้ไปดีถ้าทำดีแล้วก็มีความสุขนะ ไปที่ไหนก็มีความสุขไปทางสร้างความดีอยู่ที่นั่นน่ะไม่เดือดร้อน ก็เดี๋ยวพอบุญ บุญเป็นที่พึ่ง คุณงามความดีคิดไปแล้ว งั้นเรามาวัดมาบจันทร์ให้มาสร้างคุณงามความดีร่วมกัน จากไป เปลี่ยนฝูงทั้งหลาย มีความพร้อมเพรียงสามัคคีนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัด มุ่งมั่น ต่างคนต่างมุ่งมั่น สร้างคุณงามความดีร่วมกัน คิดมาถึงวัดมาบจันใจของเราก็สบายสงบระงับเพราะคุณงามความดี เรามาสร้างคุณงามความดีร่วมกัน นะ อีกไม่กี่วันก็จากกันไปเนาะ กลับไปบ้านใครบ้านเรานั่นแหละ ใครอยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นกลับไปก็ไปจ้างคุณงามความดีเหมือนกันนั่นแหละ นั่นแหละสุขโตเป็นผู้ไปดีไปที่ไหนก็ไปจ้างความดีที่นั่นแหละ มาแล้ว
ขอโอกาสครับ โยมถามว่าการ พิจารณาอาการ32เนี่ยครับ จำเป็นไหมครับในการที่จะบรรลุธรรม
ก็จำเป็นอย่างนะ และจริตนิสัยของบุคคล บรรลุคือเห็นตามสภาพความเป็นจริงเดี๋ยวบรรลุธรรม
ขอโอกาสครับคำถามต่อไปครับ ถ้าคนคนหนึ่ง ไม่หลงไหลในความสวยงาม ไม่ได้มีราคะจริตนะครับ การพิจารณาอสุภะเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับบุคคลนั้นหรือไม่ที่จะเห็นความเป็นอนัตตาครับ
ก็ <laughs> พิจารณาเฉพาะสิ เรื่อง
คนคนนั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคนราคะจริตเห็นรูปแล้วก็ไม่ได้หลงไหลอะไร
รักสวยรักงาม คนที่รักสวยรักงาม
ไม่ได้รักสวยรักงาม พิจารณาอสุภะจะมีประโยชน์
เป็นประโยชน์เยอะ อสุภกรรมฐาน จริตนิสัยคนรักสวยรักงาม ให้พิจารณาอสุภกรรมฐาน ที่ไหนสวย ผมสวยไหม ถ้าสวยเอามาเกี่ยวปนกับอาหารชอบไหม ผม บอกแล้วอย่างไป อธิบาย วินิจฉัยให้ไม่ได้ละ พระพุทธเจ้าจึงวินิจฉัยได้ เป็นมันเป็นกันแล้วแต่ผู้ปฏิบัตินะ ทำใจให้สบายก็แล้วกัน
สี
ใกล้ไหมวะ
เมื่อกี้เอาครับไม่ได้ยินครับ
ก็ แต่นี้ วินิจฉัยให้ไม่ได้เรา แล้วแต่ผู้ปฏิบัติวินิจฉัยเอาเอง ไม่เหมือนพระพุทธเจ้า ท่านมี ญาณทัศนะอันวิเศษ วินิจฉัยสาวกทั้งหลาย จนเรา ทำจิตใจให้สบายก็แล้วกัน วินิจฉัยเอาเอง ไม่วุ่นวายสงบ ปัจจตังเวหิตโพ วิญญูหิ ดูเฉพาะตนนั่นแหละ ผู้อื่นดูไม่ได้หรอก แต่ว่าเป็นโน่นเป็นนี้ มีนิสัยให้ไม่ได้หรอก ดูเฉพาะตนผู้ปฏิบัติ มันวุ่นวายแล้วก็รู้ สงบแล้วก็รู้ รู้ทุกอย่างนั่นแหละเราเป็นผู้ปฏิบัติ วินิจฉัยเอาเอง